ครับพี่น้องครับผมนี่แหละครับผมไถแล้วครับผมปีนหัวมันขึ้นพี่น้อง ใช้รถไถไถแล้วพี่น้องเนาะครับผม ไปเบิ่งกันแบบจะๆเนาะพี่น้องเนาะครับผม ไถหัวมันขึ้นมาแล้วก็เก็บครับผมเป็นร่องเป็นร่องขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม นวัตกรรมล้ำสมัยพี่น้องครับผม ไถไปทีละสามแปลงสามร่องเนาะพี่น้องเนาะครับผม พี่น้อง ครับผม มื้อนี้มาเก็บมันพี่น้องมันแดงเนาะครับเนาะครับผมมันแกวแดงเกาหลีได้ตัวตัวด้วงพร้อมพี่น้องครับผม
สลงสเลง
ได้ตัวด้วงนำนะครับนี่
มันก็ยังขี้คร้าน
จักสิเอาไปปล่อยใส่พี่น้อง
สลึงสลึง
อย่ามันตายครับผม โอ้เอาไว้นี่ก็ตายเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมตัวด้วงครับตัวด้วง ตัวผีเสื้อนะครับผม ย่ำเลยบ่ทวน
นะได้อยู่ครับ
ย่ำสดได้บ่ครับ
ครับผม
โอ้ยบ่กล้าเลยครับผม
กินสดได้ครับ
ปล่อยไว้ก็ตายเนาะพี่น้องเนาะครับผมโอ้เก็บมันครับเก็บมัน
กินแล้วสิแข็งแรง
นี่ วันนี้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มพามาเก็บมันเนาะพี่น้องเนาะครับผม มันแก้วแดงครับผม เฮ็ดคู่ย่างครับผมทั้งตัด เครือมันทั้ง เก็บพะยางเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่พะยางแล้วก็มาเก็บมันนี่ครับ โอ้ย โอ้คุณปาหน่องมาแล้วครับผม โอ้พามาเก็บมันแล้วพี่น้อง มันกระดกให้พี่น้องดกกะหรี่ครับผมโอ้นี่แต่หัวใหญ่ๆครับ กระมังมาทำเนี่ย เออได้นั่งเกือบไปเลยพี่น้องเลยมันลายกระโดด มันแก้วแดงเกาหลี เที่ยวกลับไปปลูกบ้านเฮาอยู่พี่น้องบัดขากลับเนาะครับเนาะครับผม ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับผมมาไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ได้ดูแต่การทำงานเนาะพี่น้อง ชีวิตนี้ทำแต่งาน พูดแล้วครับผมเฮ็ดโครงไว้นะครับผม รถไถก็ไถขึ้นมาติ๊กพี่น้อง เออ เอาครับท่าน พี่เนี่ยครับ โอ้หัวมันดกพี่น้องดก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  มีแต่หัวใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เก็บมันเกาหลี หลังจากกินข้าวเที่ยง พักผ่อนจบโอ้พญาวานอนคือเลาะเปิดเพลงม่วนเถอะเนาะบัดนี้ครับผม โอ้น่ะโอ้แน่ พญาวานอน ครับผม เก็บแล้วก็มีแผนกนั่งใส่ปักต่างหากครับผม รถไหม้แล้วบ่ บุ้ยครับผม
เสียงหยัง
นี่ครับผมเนื้อที่การทำงาน เสียงเพิ่นผายลมตัวเสียงหยัง นั่งทับอึ่งก็ทับกบตัวออบบัดหนึ่งเนาะครับผม ดูการทำงานของไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ
วันแปวบอกลงเลย
โอ้ดกขนาดพี่น้องหัวมันครับผม ทำเป็นกองเป็นกองไว้ มีจุมานั่งเก็บเนาะครับเนาะครับผมเก็บมันหักใส่ปัก แล้วก็ขนขึ้นรถ ลากเนาะพี่น้องเนาะครับผมรถเทรลเลอร์ สิบล้อครับผม เนี่ยครับผมการทำงานของไพโรจน์เกษตรฟาร์มแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผม เมื่อยก็นั่งไปคือผมเนี่ยครับผมนั่งเจือกดินไปพี่น้อง มันกระดกเป็นตาหน่ายเก็บใส่กระมังกับไปที่เป็นกองไว้ครับผม